بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ คำถามในรายการอิสลามมีคำตอบวันนี้นะครับ คำถามแรก มาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับขอเริ่มเลยก็แล้วกัน เพื่อว่าจะได้มีโอกาสได้อธิบายแล้วก็ให้รายละเอียดในคำถามต่างๆได้มากขึ้นนะครับ จากภูเก็ตถามอย่างนี้นะครับว่าอนุญาตให้สามีเนี่ยอาบน้ำศพให้แก่ภรรยาหรือเปล่า แล้วก็อนุญาตไหมสำหรับภรรยาที่จะอาบน้ำศพให้แก่สามี พ่อแม่ลูกจะอาบน้ำศพให้แก่กันได้ไหม โอ้โหถามสามอย่างเลยนะ พี่น้อง เอาละขอชี้แจง ตามหลักฐานที่มาจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนี้ก็แล้วกันนะ มารอวาฮุอิบนุมาญะฮ์วะอะห์มัดวัดดารมีอันอาอิชะตะรฎิยัลลอฮุอันฮาอันนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลลามุตติกับลีละกอซัลตุกีวะละกะวะกะฟันตุกี เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอิบนุมาญะฮ์ ท่านอิหม่ามอะห์มัดท่านอิหม่ามดารอมี รายงานจากท่านหญิงอาอิชะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮา ท่านหญิงอาอิชะห์ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้ ถ้าหากว่าเธอเนี่ยนะ ท่านนบีนะกล่าวกับท่านหญิงอาอิชะห์ บอกถ้าหากว่าเธอตายก่อนฉันเนี่ย ฉันเองจะเป็นผู้ทำหน้าที่อาบน้ำศพให้แก่เธอ แล้วก็กะฟันห่อศพให้แก่เธอ ท่านนบีบอกเอาไว้นบีกับท่านหญิงอาอิชะห์ก็เป็นสามีภรรยากัน สามีบอกกับภรรยาว่านี่เธอนะเธอตายก่อนฉันฉันจะอาบน้ำศพให้แก่เธอ และฉันก็จะกะฟันห่อศพให้แก่เธอ อีกรายงานหนึ่งบันทึกโดยท่านอิหม่ามอบูดาวูด คำพูดที่ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ได้กล่าวว่า ลาวิสตักบัลนามินอัมรินามัสตัดบัรนา มากัสซะละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิลลานิซาอูฮู ท่านหญิงไอชาบอกว่าถ้าหากว่าย้อนเวลาไปในอดีตได้ คำพูดตรงนี้นางกล่าวหลังจากท่านรอซูล ถูกฝังไปเรียบร้อยแล้วหลังจากท่านรอซูลตายเรียบร้อยไปแล้ว ท่านหญิงไอชา หลังจากท่านนบีตายไปแล้วนางก็มานั่งทบทวนแล้วก็นึกออกนะครับ ที่บอกว่า นบีเคยกล่าวกับนางนะถ้าหากว่าเธอตายก่อนฉันฉันจะอาบน้ำศพให้แก่เธอฉันจะกฟันศพให้แก่เธอ ท่านหญิงไอชาก็เคยกล่าวกับท่านนบีนะว่า นบีเอ๋ย ท่านนบีก็เช่นกันถ้าท่านนบีตายก่อนฉันฉันก็จะอาบน้ำให้แก่ท่านนบีอาบน้ำศพนะและฉันก็จะกฟันศพให้แก่ท่านนบี มันนึกได้ขึ้นตอนหลัง นะครับไอ้ช่วงการที่ท่านรอซูลเสียชีวิตอาจจะเป็นช่วงที่นางอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจ ก็เลยไม่ได้ทันคิดเรื่องต่างๆเหล่านี้นางก็มากล่าวหลังจากนั้นนะครับว่า ถ้าหากว่าเราย้อนเวลาไปสู่อดีตได้คงจะไม่มีใครหรอกที่จะมาอาบน้ำศพให้แก่ท่านนบีนอกจากบรรดาภรรยาเท่านั้น เพราะบรรดาภรรยาก็อยากที่จะมาอาบน้ำศพให้แก่ท่านนบี แต่ผู้ที่อาบน้ำศพให้แก่ท่านนบีวันนั้นเป็นผู้ชายทั้งหมดเลยเช่นท่านอาลีนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผ่านพ้นไปแล้ว หะดีษแบบนี้เอามาอ่านให้พี่น้องฟังก็เพื่อที่จะยืนยัน ให้เราท่านทั้งหลายนะครับได้เข้าใจว่า สามีภรรยาเนี่ยฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตายไปก่อน สามีตายก่อนภรรยาอาบน้ำศพให้แก่สามีได้ ภรรยาตายไปก่อนสามีอาบน้ำศพให้แก่ภรรยาได้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ ประเด็นก็คือว่า พ่อ ลูกชายลูกสาวแม่เนี่ย ถ้าหากว่าตายกันไปแล้วจะอาบน้ำศพให้แก่กันและกันได้ไหม สำหรับพ่อนั้น ให้ลูกชาย อาบน้ำศพให้ นะครับให้ลูกชายเนี่ยอาบน้ำศพให้ ถ้าลูกชายทำให้ไม่ได้ ก็หาผู้ชายคนอื่น ผู้ชายที่เป็นเพื่อนบ้านที่เป็นเพื่อนฝูงกับผู้ตายเนี่ยให้ผู้ชายเป็นผู้อาบน้ำศพให้แก่พ่อที่ตายไป แม่ที่ตายลูกชายมาอาบให้ไม่ได้ ต้องให้ลูกสาวมาอาบน้ำศพให้แก่แม่ ถ้าหากว่าลูกสาวทำหน้าที่ไม่เป็นทำไม่ได้เลยรู้สึกกลัวมากๆทำยังไงก็ให้ผู้หญิงคนอื่นนะครับที่จะเป็นเพื่อนบ้านที่เป็นเครือญาติห่างๆไปหรือเป็นอะไรล่ะเป็นเพื่อนฝูงของ ผู้ตายที่เป็นผู้หญิงเนี่ยให้คนเหล่านั้นมาอาบให้ นอกเหนือจากสามีภรรยาแล้วผู้ชายต้องอาบให้แก่ผู้ชายผู้หญิงต้องอาบให้แก่ผู้หญิงยกเว้นหาใครไม่ได้แล้วในเพศเดียวกัน ก็ให้ผู้ลูกสาวเนี่ยมาอาบน้ำให้พ่อได้หรือให้ลูกชายไปอาบน้ำศพให้แก่แม่ได้ถ้าหากว่าหาเพศเดียวกันไม่ได้แล้ว นี่คือรายละเอียดที่เราได้รับจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ คำถามที่สองจากจังหวัดสตูล ถามว่า เวลาคนที่ใกล้จะตายเนี่ย ต้องอ่านยาซีนหรือไม่ เห็นผู้ใหญ่เขาทักท้วงว่าทำไมไม่อ่านยาซีนให้แก่คนที่ป่วยหนักล่ะ นี่จากจังหวัดสตูล พี่น้อง เอาละ บางทีเนี่ยนะ ก่อนๆนี่นะผมเองก็เคยอ่านให้โต๊ะของผม เคยอ่านให้แก่คนข้างๆบ้าน <coughs> ในขณะที่เขาใกล้จะตาย หรือในขณะที่เขาป่วยหนักผมเองเนี่ยเคยอ่าน ก็ตอนนั้นผมไม่รู้ เขาก็บอกว่าต้องอ่านผู้ใหญ่บอกไปเอาหนังสือมาไปเอายาซีนมา เผอิญเราอ่านกุรอานคล่อง นะครับโดยเฉพาะสุเราะห์ยาซีนเนี่ยท่องจำเลยนะครับก็อ่าน สองจบสามจบบางทีก็จบหนึ่งอย่างเนี้ยก็เคยอ่านให้แก่ผู้ที่ป่วยหนักใกล้จะตายผมเคยทำเพราะผู้ใหญ่สอนผมอย่างนั้น พอหลังจากนั้นมาเรียนรู้จากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะไรเกิดขึ้นพี่น้อง ก็มาดูแล้วอ๋อมีหะดีษเหมือนกัน อยู่ในสุนันของอบูดาวูด จากท่านมะกอลอิบนิยาซาริน ท่านนบีกล่าวอย่างนี้อิกรออูยาซีนอาลาเมาตากุม นะครับ ท่านทั้งหลายจงอ่านสุเราะห์ยาซีนให้แก่คนที่ใกล้จะตาย หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ดออีฟ เป็นหะดีษที่อ่อนหลักฐานสายรายงานบกพร่องอย่างมาก แล้วเผอิญหะดีษดออีฟตรงเนี้ยนะ ถ้ามันไม่ไปขัดแย้งกับหะดีษซอฮีฮ์บทอื่นๆเนี่ย นะครับอุลามะบางกลุ่มก็บอกว่าน่าจะเอามาปฏิบัติได้เป็นการบารักัต อ่านกุรอานแล้วอ่านสุเราะห์ยาซีนแล้วนะบารักัตมันจะลงมา ก็อาจ จะมีการตีความกันไปอย่างนั้น แต่นี่หะดีษดออีฟบทนี้เนี่ย ที่บอกว่าจงอ่านสุเราะห์ยาซีนให้แก่คนที่ใกล้จะตายในหมู่พวกท่าน มันเป็นหะดีษที่ดออีฟด้วยแล้วก็ไปขัดแย้งกับหะดีษซอฮีฮ์ หะดีษซอฮีฮ์บอกยังไงครับพี่น้องหะดีษที่แข็งแรงในสายรายงานหลักฐานบอกว่าลักกินูเมาตากุมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ พวกท่านทั้งหลาย จงกล่าวนำให้มีการกล่าวตามสำหรับคนที่ใกล้จะตายให้กล่าวยังไง ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ ให้บอกให้ผู้ป่วยหนักเนี่ยกล่าวตาม หรือสอนให้เขากล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ ให้เราว่ากับเขาอย่างนั้นให้เราปฏิบัติกับเขาอย่างนั้น เอ๊ะ อะไรนะเขาเรียกว่าหะดีษหนึ่งบอกให้อ่านยาซีนหะดีษอีกบทหนึ่งบอกให้สอนคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แล้วจะนำเอามาปฏิบัติพร้อมๆกันเนี่ยทำยังไงล่ะพี่น้อง ยุ่งปวดหัวเนี่ยอีกคนหนึ่งจะอ่านยาซีนอีกคนบอกถอยไปกูจะสอนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก็ยุ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นหะดีษที่บอกว่าให้อ่านซูเราะห์ยาซีนให้แก่บุคคลที่ ใกล้จะตาย เป็นหลักฐานที่อ่อนหลักฐานไม่สามารถที่จะนำมาปฏิบัติได้ แล้วจำไว้นะ หลักฐานจากหะดีษบทนี้ เป็นหลักฐานอ่อนแล้วก็ไปขัดแย้งกับหลักฐานที่แข็งแรง ซึ่งท่านนบีกำชับ ให้สอนคนที่ใกล้จะตาย บอกคนใกล้จะตายให้กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เตือนให้เขากล่าวตรงนี้กล่าวนำให้เขากล่าวตามตรงนี้ ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เพราะใครก็ตามแต่ที่สิ้นสุดประโยคสุดท้ายของเขา โดยกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เขาจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่มาจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นคนที่เวลาใกล้จะตายเนี่ยนะพี่น้องไม่ต้องไปอ่านยาซีน นะครับมีหลักฐานที่อ่อนจากหะดีษนะครับไม่ต้องอ่านยาซีน แต่ถ้าหากว่าป่วยที่มันไม่หนักนัก นะครับ ที่ผู้ตายอยากจะฟังกุรอานพี่น้องอ่านได้เลยจะอ่านสุเราะห์กาฟีก็ได้สุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์สุเราะห์ยาซีนสุเราะห์ อันอะไรนะอันอินซานแล้วแต่อ่านได้หมดเลย ทั้งกุรอานอ่านตั้งแต่อาลิฟลามีมเรื่อยมาเลยก็ได้ ถ้า คนป่วยนะอยากจะฟัง อยากจะได้รับความจำเริญจากการฟังกุรอานฟังแล้วใจมันสงบอ่านได้เลยไม่มีปัญหา แต่ว่าใกล้จะตายพับไปเจาะจงอ่านสุเราะห์ยาซีนไม่ถูกต้อง ใกล้จะตาย ต้องบอกให้ผู้ใกล้ตายเนี่ยกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เตือนให้ผู้ที่ใกล้จะตายกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ กล่าวนะตัวยอนะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ กล่าวนะโตนะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์บอกให้เขากล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นี่คือคำสอนที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีกคำถามหนึ่งเป็นคำถามที่3จากกรุงเทพคำถามนี้เนี่ยสามีทั้งหลายฟังให้ดีนะ สามีออกไปเล่นบอลในเวลาที่ต้องให้กับครอบครัว ขอให้อาจารย์ช่วยเตือนด้วยว่าจะเตือนกันอย่างไร คงไม่ใช่คำถามมันนะเอาจะเตือนให้ สามีออกไปเล่นบอล นะครับแล้วก็ไม่ได้ให้เวลากับครอบครัวเลยเนี่ยอย่าทำอย่างนี้นะ ท่านต้องพยายามนะให้สิทธิ ในแต่ละส่วนที่ท่านจะต้องปฏิบัติกับคนเหล่านั้นเนี่ย ให้เขาเหล่านั้นได้รับสิทธิ ในการที่ท่านจะต้องปฏิบัติภารกิจให้แก่พวกเขา ภรรยาเนี่ยก็มีสิทธิที่ท่านจะได้รับ ที่ท่านจะต้องให้แก่ภรรยาลูกๆมีสิทธิที่ท่านจะต้องให้กับลูกๆนะ พ่อแม่ก็มีสิทธิที่ท่านจะต้องให้กับคนที่เป็นพ่อแม่ เพื่อนฝูงที่ทำงานร่วมกัน ใน มักตับหมายถึงในบริษัทในออฟฟิศ ก็มีสิทธิที่ท่านจะต้องให้แก่คนเหล่านั้น เหมือนอย่างท่านอบูดารดาเนี่ย เป็นซอฮาบะห์คนหนึ่งที่อาวุโสแล้ว ท่านนบีทำให้อบูดารดากับท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยเป็นพี่น้องกัน ให้รักกันนะให้อยู่กันเสมือนเป็นพี่น้องท้องเดียวกันนะ วันหนึ่งท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ย ก็เลยไปเยี่ยมท่านอบูดารดา พอไปเห็นภรรยาของท่านอบูดารดาเนี่ยมุตะบัซซิละห์ แต่งตัวแบบโซมมาก อยู่ในลักษณะที่เหงาหงอยไม่มีความสดชื่นไม่ยิ้มแย้มอะไรเลยอยู่แบบ ซอมซ่อ อยู่เหมือนคนอมทุกข์ ไม่แต่งตัวเลย หรือ แต่งเนื้อแต่งตัวเหมือนคนไม่เอาดุนยาน่ะซอมซ่อ อยู่ในลักษณะที่เหงาหงอยไม่มีสดชื่นไม่มียิ้มแย้ม ใบหน้าอึมครึมอยู่ตลอดเวลาเลย เสร็จแล้วก็ ซัลมานเข้าไปถามอุมมุดดารดาเนี่ยไปถามภรรยาของท่านอบูดารดาว่าเป็นยังไงบ้างทำไมทำตัวอย่างนี้ทำไมมาถึงได้โทรมอย่างนี้ทำไมมาถึงเศร้าสร้อยเหงาหงอยอย่างนี้ แม่ภรรยาของท่านอบูดารดาก็บอกว่าก็พี่น้องของท่านแหละ ที่ชื่อว่าอบูดารดานี่แหละ ไม่มีความต้องการอะไรอีกแล้วในดุนยานี้ตอนกลางวันถือศีลอดตอนกลางคืนหลังอิชาก็ละหมาดตะฮัจญุดเรื่อยไป จนกระทั่งสว่าง แล้วเขาทำตัวอย่างเนี้ยฉันจะสดชื่นได้ยังไงฉันจะแต่งตัวให้สวยงามแต่งไปมีประโยชน์อะไรกลางวันถือศีลอดกลางคืนละหมาดตะฮัจญุดทั้งคืน มาตอนหลังนะพี่น้องครับ ท่านซัลมานอัลฟาริซีก็เตือนท่านอบูดารดานะครับว่าอินนะลิร็อบบิกะอะลัยกะฮักกันวะลินัฟซิกะอะลัยกะฮักกันวะลิอะฮลิกะอะลัยกะฮักกันฟะอะติกุลลซีฮักกิน ฮักกะฮู นี่ ท่านอบูดารดาฟังตรงนี้นะ แท้จริงสำหรับอัลลอฮ์ก็มีสิทธิที่ท่านจะต้องให้กับพระองค์ ด้วยการละหมาดด้วยการซิกรุลลอฮ์ด้วยการขอดุอาด้วยการอ่านกุรอานและสำหรับตัวของท่าน ก็มีสิทธิที่ท่านจะต้องให้กับตัวของท่านในการนอนหลับพักผ่อนในการทานอาหารให้ครบ5หมู่หรืออะไรก็ตามแต่ตัวของเราเราต้องรักษา มีสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติกับตัวของเรา และสำหรับครอบครัวก็มีสิทธิที่ท่านจะต้องให้กับครอบครัวดังนั้นจงแบ่งปันสิทธิต่างๆที่ท่านจะต้องให้แก่ผู้คนเนี่ย ให้เขาได้รับตามสิทธิที่เขาจะต้องได้รับจากตัวท่าน ท่านซัลมานท่านอบูดาร์ดาก็วิ่งไปหาท่านรอซูลรีบไปหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไปถามท่านรอซูลว่าที่ซัลมานอัลฟาริซีพูดตรงนี้จริงไหม ท่านนบีก็บอกว่าซอดอกอซัลมานซัลมานพูดจริงแล้ว แปลว่าสำหรับครอบครัวก็มีสิทธิที่ท่านจะต้องให้ ไม่ใช่ท่านให้สิทธิให้ตัวเองตลอดเลยไปออกกำลังกายเพื่อร่างกายแข็งแรงร่างกายสดชื่นร่างกายสมส่วน เอาแต่เฉพาะตัวเองปล่อยให้ครอบครัว เศร้าสร้อยเหงาหงอยโดยที่ไม่ได้รับการดูแล ไม่ได้รับการแยแสจากท่านเลยผิดถนัด ออกกำลังกายก็ไปออกบางวันไปออกบางวันต้องอยู่กับลูกอยู่กับภรรยา ให้ความอบอุ่นให้การเอาใจใส่ให้การสนใจต่อลูกและก็ภรรยาด้วย นี่คือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของท่าน ดังนั้นสามีอย่าทำหน้าที่บกพร่อง นะครับ เวลาหมดลงพอดีพี่น้องจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์